หุ้นกู้บริษัทไทยฟู้ดส์ กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะครับหรือเรารู้จักกันในนาม tfg นะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.6% นะครับใครไม่รู้จักบริษัทไทยฟู้ดส์ กรุ๊ป จำกัดมหาชนเราพูดถึงกันเล็กน้อยนะครับบริษัทไทยฟู้ดส์ กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทผู้ผลิตอาหารแบบครบวงจรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการผลิตไก่และสุกรนะครับโดยมีการดำเนินการธุรกิจทั้งในประเทศไทยและก็ประเทศเวียดนามตามคุณภาพและการควบคุมความปลอดภัยที่ได้รับมาตรฐาน GAP GMP ISO 9001 HACCP ISO 14001 นะครับแล้วก็ฮาลาล นะซึ่งผลิตไก่สดแช่แข็งผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปต่างๆนะครับมากมายที่ออกมาเป็น อาหารสูตรสำเร็จผลิตภัณฑ์หมูนะครับรวมไปถึงที่โด่งดังคือผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะครับโดยออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับเป็นหุ้นกู้ อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.6% นะครับเป็นหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 17 18 19 กรกฎาคม 2566 นะครับ บริษัทไทยฟู้ดส์ กรุ๊ป จำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 2/2566 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.6 ต่อปีอายุ 3 ปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทเสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับและการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ BBB นะครับ 3B แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2565 ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนระยะเวลาการจองซื้อวันที่ 17 18 19 กรกฎาคม 2566 ในเวลาทำการของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนวันที่ 6 มิถุนายน 2566 วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับนะครับปีพุทธศักราช 2566 นั่นเองนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ